ประกาศ หนึ่ง หยุดลอกเลียนแบบและแอบอ้างอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทย ตบหน้า Face Slapping สอง ถ้ามึงไม่หยุดคิดชั่ว ทำชั่ว มึงเจอกูแน่ ตาต้ามือตบแห่งซานฟาน เป็นลูกศิษย์หนึ่งในสิบคนของโลกที่ทำอาชีพภูมิปัญญาไทย ตบหน้า Face Slapping และอาชีพตบหน้า Face Slapping ติดหนึ่งในห้าอาชีพความงามบนใบหน้าที่แปลกที่สุดติดอันดับโลก สื่อให้การยอมรับออกสื่อมามากกว่าร้อยกว่าประเทศทั่วโลก ทุกคนสามารถเข้ามาติดตามว่าตาต้าจะจัดการพวกแอบอ้างยังไงได้ที่ Instagram Tata Massage Face Slapping Natural และ Socialcam Tata Massage ฉันเป็นคนแรง ตรง ชัดเจน ใครรับไม่ได้ unfollow ไป พวกอีแอบ อีส่อง อีช่างก๊อปคิดชั่วอยู่ออกไปไกลๆ ชิวถ้าจะเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ เชิญไปป้ายหน้า เพราะที่นี่มีแต่ความจริงใจให้ มึงเจอกูจัดหนักจัดเต็มทางกฎหมายแน่ เร็วๆนี้พบกับการกอบกู้ชื่อเสียงอาชีพแห่งภูมิปัญญาไทย อาชีพศาสตร์การตบหน้า Face Slapping ไออีที่แอบอ้างลอกเลียนแบบอาชีพภูมิปัญญาไทยตบหน้า Face Slapping บางคนบอกนั่งสมาธิ มึงคิดได้ไงวะ บางคนบอก adapt ขึ้นมาเอง มึงโคตรตอแหลวะ บางคนบอกไปเรียนตบหน้ามา มึงกล้าพูด มึงหน้าด้านมากว่ะ มึงมันชั่ว เลว ไร้สามัญสำนึก แอบอ้างลอกเลียนแบบใช้คำว่าตบหน้า Face Slapping มึงหลอกลวงผู้บริโภค มึงหลอกลวงสื่อ ให้เกิดความเข้าใจผิดคิดว่ามึงกับกูเป็นศาสตร์ตัวเดียวกัน คนอย่างมึง กูจัดเต็มให้ชุดใหญ่แน่นอน